คลิปนี้ Boo Planet จะพาไปเที่ยวบางมดนะครับ แหล่งสวนปลูกส้มเขียวหวานเลื่องชื่อของกรุงเทพมหานคร นะครับ ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ แล้วช่วงนี้เขาก็มีการจัดงาน เปิดบ้านเปิดคลองเปิดวิถีบางมดนะครับ มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ 25-27 กันยายน ไปไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ดูรูปจากคลิปนี้นะครับ ผมมีรูปสวยๆมาฝาก สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่งานเปิดบ้านเปิดคลองเปิดวิถีบางมด สายน้ำเชื่อมวิถีสามัคคีเชื่อมพลังนะครับ ซึ่งจัดที่ลานกิจกรรมของมัสยิดนูรูลฮุดา พุทธบูชาซอย 36 แยก 8 นะครับ ก็ ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่เนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้ามาลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า ต้อง แยกหลายแยกนะครับ แล้วก็รถสาธารณะเนี่ยก็มาไม่ถึงนะครับ ก็ใครจะไปก็คงต้องวางแผนพอสมควรนะครับ ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่ เดี๋ยวที่ช่องอธิบายผมจะลิงก์เพจของ งานนี้เอาไว้ให้นะครับ เผื่อใครจะเข้าไปดู ข้อมูล งานจัดแค่ 3 วันนะครับ 25 ถึง 27 นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วยังมาทันก็ ลองวางแผนไปกันได้นะครับ เดี๋ยวนี้รถแถวนี้ก็ติดพอสมควรทีเดียว ที่ด้านหน้างานก็มีที่จอดรถนะครับสำหรับคนที่ขับรถมานะครับ ก็ จะมีการออกร้านอาหารนะครับ เป็นอาหารฮาลาลนะครับ เพราะว่าย่านนี้เป็นชุมชนของ ชาวมุสลิมอยู่หลายชุมชน อาหารอร่อยและราคาถูกนะครับ ขออภัยไม่มีรูปมาให้เพราะผมมัวแต่กินนะครับ ไปคนเดียวยังหมดไปหลายร้อยเลยทีเดียว และริมคลองเนี่ยนะครับเขาก็ เป็นถนนลูกกวาดนะครับทำเป็น สีสายรุ้งทีเดียว ผมมาถ่ายบนสะพานไม้นะครับ ก็ค่อนข้างหวาดเสียวเลยทีเดียวไม่ได้กลัวความสูงนะครับ กลัวไม้มันผุร่วงลงไป ขึ้นมายืนเนี่ยมันก็โยกแยกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะปิดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคน ขึ้นมานะครับ ดูทางลงนะครับ ต้องยักแย่ยักยันนะครับ ลงไปนะครับ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ จะเห็นว่ากรุงเทพมหานครนี่ก็ความเจริญคืบคลานเข้ามานะครับ แต่ก่อน บางมดนี่ขึ้นชื่อเรื่องส้มเขียวหวานนะครับสวนส้มบางมดก็น้อยลงทุกทีนะครับ ก็หลายสิบปีหลังเนี่ยมันกรุงเทพก็น้ำท่วมบ่อยนะครับ อย่างปี 26 ปี 38 ท่วมนานมันก็พวก พืชพันธุ์ผลไม้บางอย่างมันก็ตายไปนะครับ มันก็ ปลูกใหม่มันก็ไม่เหมือนเดิมและพันธุ์มันก็หายไป แล้วก็ วิถี ชีวิตแบบคนสวนมันก็น้อยไปนะครับ มันก็เป็นวิถีคนเมือง urbanization มากขึ้นนะครับ เพราะว่ากรุงเทพมัน เติบโตขึ้น ตลอดเวลานะครับ สวนมันก็จะ น้อยลงไปนะครับ คลองเขาก็จะทำเป็นประตูน้ำเป็นเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับ มันก็ ทำให้ระบบ นิเวศ นะครับ ecosystem มันไม่เหมือนเดิมนะครับ เคยซื้อของอย่างนี้ไหมครับ นี่นะครับ จะเอาอะไรเขาจะใส่ถังกลับมา ต้องใส่ตังกลับไปนะครับ ไม่ใช่เอาแล้วก็เดินไปเลย <laughs> ก็เป็น solution เป็นวิถีชีวิตของชาวคลองนะครับ ถ้าคนอยู่ในเมืองอาจจะเอ๊ะ รู้สึก Amazing นะครับ แต่ว่าคนแถวนี้ก็เห็นกันเป็นเรื่องปกติ สัก 20 ปีก่อนผมทำงานนะฮะ น้องที่ทำงานคนหนึ่งเขาก็อยู่ใน คลองบางมดเนี่ย บ้านเขาเนี่ยต้อง ไปเรืออย่างเดียวนะครับ ไม่มีถนนไปนะครับ นี่พาเข้ามาดูในงานนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าอาหารจะเป็น ฮาลาลนะครับ อาหารของมุสลิม ผมมาก็ค่อนข้างเย็นแล้วเดี๋ยวอีก 2 วันนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะครับ เช่นการ แข่งเรือ เดี๋ยวจะไปนั่งเรือชม คลองนะครับ แต่ว่ามันเย็นแล้วผมเลยนั่งเป็นทริปสั้นนะครับ คนละ 70 บาท ถ้ามีทริปยาว 120 บาทนะครับ ทริปสั้นที่ผมจะไปเขาจะเรียกว่ากัมปงในดงปรือนะฮะ เป็นคนกรุงเทพเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เป็นภาษามาลายูนะครับ กัมปง หมายถึงชุมชนหรือหมู่บ้านนะครับ ดงปรือ เป็นกลุ่มพืชล้มลุกชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อทางการคือต้นธูปฤาษีนะครับ ซึ่งเติบโตในบริเวณนี้จำนวนมาก ครับ ก็เป็นชื่อกิจกรรม ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ของชุมชนนี่นะครับ สังเกตทางซ้ายนะครับ จะเป็นทางเล็กๆเนี่ยเป็นเส้นทางจักรยานนะครับสำหรับนักปั่นก็เป็น เส้นทางที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ จะยาวเลยนะครับ มาแบบ Exclusive เลยนะครับ นั่งมาคนเดียวนะครับ ก็ทริปสั้นเนี่ยเขาจะแวะจุดเดียวนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดขายของ ที่ระลึกของที่ผลิตจาก วิสาหกิจชุมชนนะครับ ก็น่าสนุกดีนะครับ ถ้าว่างทริปยาว 120 บาทเนี่ยจะมี 4 จุดนะครับ ก็มีไปดูฟาร์มแพะรีดนมแพะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ คือถ้าไม่ใช่งานนี้ก็คงจะต้อง โทรติดต่อ ล่วงหน้าก่อน วันหลัง Boo Planet อาจจะไปถ่ายคลิปแบบเต็มรูทสักครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็ตกแต่งได้น่ารักดีทีเดียวนะครับ ก็สำหรับเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นอยากจะไปเช็คอินถ่ายรูป hip hip chic chic cool cool นะครับ ก็ งานนี้ก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ จะมีข้อจำกัดคงจะเป็นเรื่องรถนะครับสำหรับคนที่อยู่นอกพื้นที่ โอเค คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ งานเปิดร้านนี่ก็มี 3 วันอย่างที่ เรียนให้ทราบนะครับ แต่พวกสะพาน ถนนลูกกวาดนี่ก็คงยังอยู่นะครับ ถ้ามีโอกาสก็ไปถ่ายรูปเช็คอินอะไรกันได้ และเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ sub ก็ sub ช่อง Boo Planet ได้นะครับ ก็ คราวหน้ามีคลิปอะไรเดี๋ยวก็มาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ